ูดี้เหรอจูดี้เองเจ้านายนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยจูดี้มีความปรารถนาดีจะบอกความจริงกับเจ้านายจูดี้ก็เลยกลายเป็นมนุษย์เจ้ามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นหนึ่งชั่วโมงนี้เจ้าต้องใช้ให้มีค่ามากที่สุดล่ะจูดี้มีเรื่องสำคัญจะบอกกับเจ้านายให้รับรู้ ว่าจูดี้ไม่อยากเห็นเจ้าหนายต้องสร้างศกเสียใจอีกตอ่อไปรยรองไงล่ะจูดี้อยู่ไหนลูกก็เอ๋ไม่มีกระดูกใหม่ว่าให้ด้วยนะอืม <c oughs> <c oughs> เอาอะไรมาพันตัวเยอะแยะไปเรียนอุ้มไปเล่นที่ไหนมา ไม่ใช่ของฉันนี่น้อยไอพี่อาร์ไหนมันอยู่ไหนฮะเอาไปซ่อนไว้ไหนพี่เอามันไปซ่อนไว้ไหนเอมี่หาอะไรพี่อยู่นี่ไงก็หาเจ้าของเสื้อในตัวนี้ไงพี่เอามันไปซ่อนไว้ไหนมันต้องอยู่ในห้องแน่เดี๋ยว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 ก่อนอ๋อเสื้อในตัวนี้เหรอพี่ว่า พี่กะจะซื้อให้เมียพี่แหละเพราะว่าถ้าเมียพี่ใส่เนี่ยต้องเซ็กซี่มากๆเลยแต่ว่าไอ้จูดี้ล่ะสิมันเอาไปเล่นซะก,ก่อนอมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่จริงเหรอพี่ไม่ได้นอกใจฉันใช่ไหมโอ้โหเอมี่พี่จะกล้านอกใจเมียที่สวยและก็น่ารักของพี่ได้ยังไงเนะาะ หรอเอ้ยเจ้านายเราเนี่ยซูเปอร์จริงๆเลยนี่หมาลู้รื่ออะไรพวกนี้ด้วยเหรอจูดี้รู้จูดี้เลยพยายามบอกเจ้านายเพื่อช่วยเหลือเจ้านาย แต่เจ้านายโม่เบ้าเชื่อคนง่ายด้วยสิไอพี่อามจะกล้าโกงฉันเหรอไม่เพียงเท่านี้จูดี้รู้จูดี้เห็นจูดี้ได้ยินมามากกว่านี้อีกสซอรพ์ค่ะที่รักเฮ้ยพ่อยี่ปอยท้องเหรอ ใช่ค่ะในเนี้ยมีลูกของพี่อามด้วยนะคะพี่อัมดีใจไหมคะดีใจมากที่สุดเลยค่ะโคตรดีใจเลยในที่สุดความฝันของพี่อยากเป็นพ่อคนก็เป็นจริงแล้วอุ้ยพี่โคตรดีใจเลยพอยแต่ว่าพี่อามอย่าลืมนะคะถ้าพี่อามอยากเลี้ยงลูกเนี่ยพี่อา้มต้องไปหยาก,กับนายเอมมี่ก่อนหนูถึงจะยอมยกลูกของเราให้พี่ ได้สิจ๊ะพี่จะอยาก,กับเอมมี่เลยอ๋องั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรไปบอกแม่พี่เรื่องหลานก่อนนะลงไปถึงเรื่องหยาแล้วก็เรื่องจดทะเบียนใหม่ยวพี่รีบมานะจ๊ะ <c oughs> โอยได้ลูกวอวยแม่จะมีหลานสักที <c oughs> ในที่สุดแม่ก็หาพ่อให้หนูได้สักทีนะ ไ,ได้ไหมอะไม่ขากับหนูนะนะหนูทำอะไรไม่ดีพี่ก็บอกหนูสิหนูจะได้แก้ไขหนูจะได้ปรปับปรุงตัวค,คน่ามนี้เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้หรอกทาตัวน่าราคาญแล้วคนน่าเบื่อแบบเนี้ที่สําคัญทํากับข้าวจิตชือเหมือนเรื่องบนเตียงนั่นน่ะเอมมี่มีลูกให้พี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่จะลดตัวลงไปอยู่กับเอมี่ทำไมเรายากกันเลยดยีแล้วถ้าพี่ไปอ่ะฉันอยู่ไม่ได้นะฉันอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ดิเพราะว่าคนอย่างนอี่ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนเอามาทำพันหรอก จ,จูดี้ก็เลยพยายามบอกเจ้านายเพราะจูดี้ไม่อยากเห็นเจ้านายต้องโทษตัวเองเพราะผู้ชายที่เห็นเกลยดตัวแค่คนเดียวโอ้โจูดี้ขอบใจมากเลยนะแกเนี่ยเป็นทั้งหมาที่น่ารักฉลาดแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆทีวิตจูดี้มีแต่เจ้านายแค่คนเดียวโลกทั้งใบของจูดี้มีแค่เจ้านายจูดี้ก็เลยต้องปกปก้องเจ้านาย ตอนนี้จูดี่รู้ว่าคนจะและคนนั้นอยู่ที่ไหนเอ้าจูด้มาด้วยจูดิยินดีกับพวกคุณทั้งสองคนด้วยครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะคะที่เจอคนที่สิเสมอกันในที่สุดเวรกรรมก็ตามทันไอ้ผู้ชาย้า นี่ป้าเป็นใครนะถึงมาพูดแบบนี้ก็เป็นหมาน่ะสิก็แค่จะมาแสดงความยินดีก่อนที่เวลาของจูดี้จะหมดสมิ้หน้าที่ต้องเลี้ยงลูกใครก็ไม่รู้แถมยังโดนยเมีน่อยหน้าแหลมนี่สวมเข่ามาตลอดเหมาะสมกันดีฮ่ง จูดีด้จริงเหรอวะเฮ้ยพลอยมันมันหม,มายความว่าไงที่จูดี้พูดอว่าลูกเนี่เป็นของเขาเดินฮะพี่ยามพี่พี่จะเชื่อคำพูดของนี่เหรอฉันได้ยินจูดี้บอกมาว่าพี่กับพลอยเนี่ย ทั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นถ้าเรื่องที่จูดีบอกเป็นเรื่องจริงเนี่ยเรื่องลูกในท้องพี่ก็น่าจะเดาไม่ยากค่ะไอ้จูดี้ผมไม่โกหกแน่พลอยนี่มันหมายความว่าไงตอบไปยพี่ตอบ ด้วยการจดทะเบียนสมรสแล้วก็แต่งงานกับฉันไปแล้วโธโดนหลอกเองบ้างเนี่ยถึงขั้นหน้าซิดพูดไม่ออกเลยหรอคะก็อย่างว่าแหละเนาะหมาเนี่ยมันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเลยไม่เหมือนคนบางคนเอ็มมี่ยินดีด้วยนะคะกับเอาลูกคนอื่นมันเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนเอาเมียคนอื่นมาอม แต่เอ๊จะเป็นเมี่ยงจากปากใครเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะอาจจะมั่วไปหมดจนจำไม่ได้ก็ได้่อมน้ำหน่ะเอ็มมี่เอ็มมี่เอ็มมี่รอที่ก่อนเอ็มมี่